สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆเซิร์ฟเพิ่งเปิดกันเลยนะครับ ก็มาเป็นกางเกงปีกนกสีทองนะครับ เพื่อนๆรอคอยกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆขอคนละไลค์ สักคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก่อนจะสุ่มนะครับเพื่อนๆอ่ะเกงปีกนกมาก็ไหนดูของรางวัลนะครับ อ่ะของผู้หญิงผู้ชายนะครับ มีผ้าปิดปากด้วยนะครับ แล้วก็ปีกนะครับ อ่ะไอวอลสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดู โทเค็นที่จะใช้แลกนะครับ ก็ถ้าเป็นกางเกงของผู้ชายก็จะใช้อยู่ 95 โทเค็นนะครับ ผู้หญิง 75 นะครับ ผ้าปิดปากกับไอวอลก็จะอย่างละ 20 นะครับ กระเป๋าปีกนกก็ 20 นะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อก็อีกอย่างคือสามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ เพื่อนๆเปิดได้เลยหรือเปล่าก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ข้างใต้นี้เลยนะครับ อ่ะ1ครั้ง 19 เพชรนะครับ 10 ครั้ง 179 นะครับ ก็จะประหยัดไปเยอะอยู่เลยนะครับอ่ะลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้เพชรจะพอหรือเปล่านะครับ ได้ไอวอลมาเลยนะครับ อันแรกนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโชคดีนะครับ หรือเปล่านะ หลอกให้เราดีใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ลุยกันต่อเลยนะครับ เราได้เท่าไหร่แล้วเราก็ยังไม่แน่ใจเลยนะ มันไม่มีบอกนะครับ ต้องเข้าไปดูเองนะครับ โอ้โห อะไรเอ่ย โอ้โห ได้ซ้ำนะเพื่อนๆ ไอวอลซ้ำนะ แสดงว่าไอวอลออกง่ายนะครับโอ้โห ได้มาแค่17เองนะเพื่อนๆ ถือว่าออกยากเหมือนกันนะครับ ถือว่าออกยากใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ออกนะครับ ออกทีละ1เองนะครับ เดี๋ยวไปรับอันนี้ก่อนนะครับ อันไหนลอง1อันนะเพื่อนๆ เผื่อจะฟุกนะ โอ้ดูทรงน่าจะต้อง เติมอีกรอบนะครับ อันนี้ได้5อันแล้วนะ ตัว แวะสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลุยกันต่อนะครับ น่าจะต้องเติมอีกนะครับ ได้น้อยมากๆเลยนะครับ โอ้ได้มา34เองนะเพื่อนๆแต่ผมขอเติมสักครู่หนึ่งนะครับ เรามาลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆโหก็น่าจะออกยากพอสมควรนะคนน่าจะแย่งกันเปิดอยู่นะครับ โอ้เพิ่งได้40เองนะครับ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ หลอกให้ดีใจแค่ตอนแรกนะเพื่อนๆ อันอื่นก็ไม่มาเลยนะมาแค่อย่างนั้น1เองนะครับ น่าจะ ตอนนี้ได้59เองนะครับเพื่อนๆ โอ้ขาดอีก40เลยนะครับ เกือบ40เลยนะ ของผู้ชายนะครับ ไม่ได้ภาพปิดปากเลยนะ ไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆโอ้โหหมดหลายบาทแล้วนะ ออกยากมากๆเลยนะครับ โอ้โห90นะ ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าหมดเยอะแล้วนะขาดอีก5อันนะครับโหถือว่าออกยากมากๆมันไปออกอะไรนะเนี่ย ผมไปดูก่อนนะครับ ไปออก skin ปืนเยอะมากๆเลยครับ เปิด skin ปืนทิ้งก่อน เสียเวลามาก ไม่คิดว่าจะออกยากขนาดนี้นะ ผมว่ามาแบบเป็นหอคอยดีกว่านะหอคอยโทเค็นดีกว่านะครับเพื่อนๆ ผมว่าถ้ามาแบบหอคอยจะดีมากนะครับ20ไม่ออกเลยนะส่วนมากจะออก1กับ3 1กับ3ตลอด เฮ้ยผมว่ามันบั๊กป่ะเนี่ยเพื่อนๆมันได้แค่ เอ้ามันซ้ำกันนะ โดนแล้วซะมั่งเรา เนี่ย1ออกเยอะมากๆเลยนะครับ เราแลกของผู้ชายไปก่อนเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บพวก ภาพปิดปากที่หลังแล้วกันนะครับ ผมว่าเหมือนมันออกยากแปลกๆนะครับเพื่อนๆ เราแลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าหมดเยอะมากๆเลยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก่อน ไม่เข้ากันเลยสีนี้ เป็นเท้าเปล่าแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เท้าเปล่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เท้าเปล่าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับผมถือว่า หมดเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆถือว่ามันออกยากนะผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับ เพราะนี้มันเป็นซ้ำ3กัน2ครั้งเลยนะครับแล้วก็2แล้วก็1 1นะครับเพื่อนๆเหมือนมันซ้ำกันนะครับ20แทบไม่ออกเลยนะครับเหมือนจะไม่ออกเลยนะครับผมก็กดไปรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกเหมือนง่ายนะออกไอวอลมาไวมากๆเลยนะครับ มาล่อเรานี่เองนะครับเพื่อนๆก็กางเกงก็จะประมาณนี้ตัวเดียวหมดเป็นพันเพชรเลยนะครับ1,000-2,000เพชรเลยนะครับ เป็นเงินจริงก็ประมาณ 500-600เลยนะครับ เมื่อท่านไหนก็จะคิดดีๆก่อนสุ่มก็ลองดูนะครับแต่ถ้าชอบก็จัดไปได้นะครับ ก็สำหรับผมถือว่ามันออกยากเหมือนกันนะครับ น้องๆท่านไหนยังหาเงินเองไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเก็บสุ่มไปทีละนิดนะครับยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ วันแรกมันอาจจะออกยากเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ก็แต่ถามว่าสวยไหมมันสวยอยู่แล้วนะครับมันมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนตัวอื่นๆนะตัวอื่นก็จะเป็น เรียบๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะหมดเยอะเลยไม่ได้เตรียมเพชรไว้นะครับเพื่อนๆก็มีสีแดงนะครับ สีไหนอีกนะน่าจะเป็นสีขาวนะครับ แดงขาวนะครับเหลืองแดงขาวนะครับ แล้วก็สี น่าจะเป็นสีฟ้านะ น่าจะเลยแล้วก็สีฟ้านะครับสีอื่นจะไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับเพื่อนๆก็มีสีเดียวที่มามีเอฟเฟกต์ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับหรือสีเหลืองนั่นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ไปจัดกันได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันออกยากนะครับอาจจะเป็นวันแรกก็ได้นะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ อาจจะเป็นความซวยของผมนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ